มากินไง มากินบะหมี่ไง ร้านชิงโห่ง อยู่หน้าปากซอยเฉลิมพระเกียรติยี่สิบสาม เนี่ย เจอเลยข้างๆเป็นเซเว่น งั้นถามถามไหมพี่ชิงพี่ชิงเปิดมานานยังนะครับ
อ่ายี่สิบสามยี่สิบสี่ปี
ยี่สิบสาม
ยี่สามยี่สี่นี่แหละ
แล้วเมนูที่ขายเมนูแรกคือเป็นพวกพวกนี้เลยไหมครับ
ใช่บะหมี่เกี๊ยว
ก็คือเริ่มจากบะหมี่เกี๊ยว เกี๊ยวข้าวหมูแดงหมูกรอบมาตั้งแต่แรกเลยจนถึงวันนี้
ใช่ ใช่ ใช่
เออชื่อร้านออกเสียงไม่ถูก
ชิงโห่ง
ชิงโห่ง
ค่ะ
ชิงโห่งทำทำไมถึงชื่อชิงโห่ง
อ่า ความหมายมันดีไงเจริญรุ่งเรือง
ผมอยากย้อนกลับไปตอนแรกเลยว่าทำไมพี่ฉิ่งถึงเลือกขายเป็นเมนูพวกนี้
อ๋อก็พอดีตอนนั้นได้ไปช่วยเขาขายด้วยไง
ไปช่วยเขาขาย
เราเป็นลูกน้องเขา
แล้วก็เลยเกิด
เราคิดว่าเออมันเห็นเขาขายแล้วเขาก็ขายดีนะมันก็น่าจะโอเคไง
อ๋อ อ๋อ โอเค
เออ แล้วก็มาศึกษาไปอ่านหนังสือดวงดวงกมล
อ่านหนังสือ หนังสือชื่อดวงกมลเหรอ
ใช่ก็ในซีคอนมันจะมีเห็นไหมหนังสือ
ร้านหนังสือ
ร้านหนังสือ
อ๋ออ๋อ อ๋อ ที่มันขายพวกเครื่องเขียนด้วยใช่ป่ะ
ใช่
อ๋อ โอเค ก็คือไปไปอ่านในร้านเลยเหรอ หรือซื้อมา
ใช่ไปแอบนั่งอ่านในร้าน
เอ้ยมีที่มาที่ไป
ทีนี้ไอ้คนขายเขาบอกว่าเออถ้าถ้าไม่เป็นไรนะถ้าถ้าอยากได้ก็เขาบอกเขามีกระดาษให้ไง
ครับ
เขาบอกว่าไปจดได้แล้วก็ไปแอบนั่งจด
เอ้ย เอ้ยดี เขาก็น่ารักนะ
เขาเขาเขาให้
ก็คือเราก็เลย คือเราอยากทำแล้วไม่รู้ทำไงก็เลยไปหาสูตรในดวงกมลแล้วไปจดสูตรมาทำ
ใช่ ใช่ใช่เราไม่รู้ไม่กล้าไปถามใครไง
อ่า
แล้วก็เลยศึกษาเอาเอง
อันนี้คือเมนูบะหมี่หมูแดงหมูกรอบ
อืม
กากหมูจุกๆ
<laughs>
แล้วถ้าเกิดมากินปกติจะได้เท่านี้ปะ
เออต้องต้องต้องลูกค้าบางคนก็ไม่เอาถ้าเอาถ้ามีก็จะให้เยอะ
ให้เท่านี้เลยไหม ก็ก็บอกหน่อยเพราะว่าอยากได้เยอะอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่โอ้โห
อือหือขอลองบะหมี่ก่อนละกันเห็นเขาว่าบะหมี่อร่อย อ่า อันนี้นะครับ หมูแดงเขานะครับ สังเกตไหมสีแดงนี่คือเป็น
ก็หมูแดงอ่ะ
สีแดง <laughs> สีแดงจาก จากสีผสมอาหารไม่ใช่
หมูแดง
อ๋อหมูแดง โอเค สีแดงธรรมชาตินะครับ อืม อืม
เอ่
มันมีรสชาติอ่ะ
อ ไอ้เข้อะสะโพกเนาะอ๋อ
มันมีรสชาติอ่ะ
นี่เราต้องปรุงเครื่องสิต้องหมัก
หมักไง
อืม ทำไมให้เยอะขนาดนี้
ค้ามัน ก็ลูกค้าจะได้กินอิ่ม
แล้ว แล้วได้กำไรไหม
เราก็มีความสุข
อ่า
เอ อ ให้น้อยเดี๋ยวลูกค้าไม่อิ่ม
ไม่ได้เดี๋ยวลูกค้าด่าไม่ใช่เดี๋ยวลูกค้าไม่อิ่ม
ไม่ด่า
อันนี้คือจุดเด่นที่ทำให้ขายได้ขายดีด้วยและขายได้มานานอย่างไหม
จริงๆน่าน่าจะนะน่าจะนะ
ให้เยอะแบบนี้มาตั้งแต่สมัยก่อนแล้วไหมครับ ก็คือกะเอาซึ่งเราให้เยอะมาก
เรา เราขายแบบก็บอกแล้วไง ใจเขาใจเราเนาะ
อืมอืม
เขาอิ่มเขาก็จะได้กินอิ่มไง
ครับ
เออกินหมดทุกคนเราก็โอเค
ตอนนี้อิ่มแล้วเนี่ย
ยังมีเกี๊ยวอีกนะ
ที่นี่นะครับเขามีเมนูเอ่อคือบะหมี่แห้งหมูแดงหมูกรอบนะครับจริงๆบะหมี่น้ำก็มีเกี๊ยวน้ำก็มีเหมือนกันเกี๊ยวแห้งก็มีข้าวหมูแดงหมูกรอบก็มีหมูแดงที่นี่อร่อยมากครับไม่ใช่หมูแดงแบบไม่ใช่หมูแดงทั่วไปที่เอาสีผสมอาหารแบบอะไรอย่างเงี้ยนะเป็นหมูแดงที่เขาหมักอย่างดีแล้วก็มีรสชาติด้วยหมูกรอบก็คือดีมากเหมือนกันหนังฟูกรอบฝากร้านด้วยนะครับชิงหงนะครับอยู่แถวเฉลิมพระเกียรติยี่สิบสามนะครับหน้าปากซอยเจอเลยนะครับอยู่ข้างๆเซเว่นจุดสังเกตนะครับจุดเด่นก็คือมีป้าย White House Mansion อยู่หน้าร้านนะครับซึ่งเด่นกว่าป้ายร้านนะครับต้องหาดีๆแต่จริงๆ search Google น่ะ Google Map อ่ะเจอเลย